สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้มีการ rebalance ไม่ใช่ อัปเดต patch ใหม่นะฮะ ซึ่งไม่ผิดโผเนาะไม่มีไอเทมใหม่เข้ามา เกินกว่า เกินกว่า beta นะฮะ นั่นคือมีเชลเชลลี่ Poison Spear โฮดอโฮดอโฮดอลิน Dig Deeper และ Nice to Meet You ฮะ ซึ่ง ผมเล่นมาหลายเทปแล้วเนี่ย rank จะตกอยู่แล้วฮะ ก็วันนี้นะฮะก็จะไม่มีการ เขาเรียกว่า random random ตัวละครเนาะสัก สี่ วันแล้วกัน วันนี้เริ่มจาก Ranger แล้วกัน เพราะว่าผมต้องการที่จะ เล่นทุกตัวเนื่องจากมีการ rebalance ตัวละครด้วยนะฮะ ซึ่งวันนี้ Ranger ของเรามีการปรับปรุง Piercing Arrow ให้มีการสร้างค่า luck เนี่ย มีโอกาสสร้างค่า luck เพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Piercing Arrow ฮะ อยู่ไหนเอ่ย Piercing Piercing Arrow นี่ฮะ Piercing Arrow ฮะ มีโอกาสที่จะสร้างค่า luck หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่งเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยมากนักนะฮะ ก็น่าสนใจอยู่ โอเค ไปกันเลยฮะ ได้ Ranger Bag แล้วก็มี <laughs> skill แบบ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 มันจะไปท่าไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวดิ เออ เดี๋ยวผมซื้อมาก่อนแล้วกันฮะ เอาธนูมา เอาไม้กวาดมา ดึงไม้กวาดมาแล้วก็ อืม คือผมรวมเป็นไอสายงูได้เลยนะ คือรวมเป็นสายงู มันก็จะเป็นสายเวท สายเวท สายเวท เดี๋ยวนะ สายเวท ถ้าสมมุติผมเล่นเป็นบาลาดอนน่าล่ะ บาลาดอนน่านะฮะ เขาบอกว่า จะเพิ่ม damage ทุกๆพิษที่เราได้รับ เอ้ย ที่ฝ่ายข้ามได้รับเนาะ เพิ่ม ศูนย์จุดห้า damage ก็น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจฮะ อาจจะต้องเล่นควบเล่นคู่กันหรือเปล่า เออ เนาะ ไปกันต่อฮะ เอ้ย เดี๋ยว ผมอยากได้กล่องของขวัญ ผมล็อกไว้ก่อนฮะ ไปกันต่อครับ ล็อกไว้สักสี่ wave <laughs> wave ที่สี่ค่อยซื้อ ฝ่ายตรงข้ามฮะ มีดาบไม้สองอัน ของเราก็มี ขวดนี้มันจะเปิดเมื่อไหร่เนี่ย ตี ตี หู ฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห มันสู้ไม่ได้ยังไงเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร อันนี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง สองฮะ แล้วก็เอา กล่องของขวัญเหรอ เดี๋ยวผมเอา Healing Herb มาก่อน reload หนึ่งที่ มีช่อง เดี๋ยวช่องมาก่อนฮะ อืม ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีขวาน เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย มีไม้กวาดเองอะมีไม้กวาด ไอ้ขวดยาพิษนี่มันก็ไม่เปิดด้วยนะ <laughs> เอาตี เอาโอเค เปิดขวดแล้วฮะ เปิดขวดแล้ว ขออีกทีนึง อืม damage ยังห้อยอยู่หนึ่ง แย่อยู่นะ เออ เอาอะไรมาดี reload หนึ่งที เอา oil lamp มา เอา oil lamp เอา oil lamp มาล็อกโล่ไว้ ไปกันต่อครับ wave ที่สามฮะ ไปตรงข้ามกำลังรวมโร่รวมโร่รวมโร่ อ่ะมีไม้กวาดมีดาบไม้เหมือนกันผมมันมีธนูฮะมีธนู อ่ะเปิดเปิดขวดยาแล้วฮะติดพิษห้าหกห้าหก สู้ๆฮะสู้ๆโอ้โหสู้ไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะเราได้อะไรมาไม่เห็นมีจะมีของใหม่เลยของใหม่มันไม่ได้ออกกันง่ายๆด้วยนะ อืมไม่ออกกันง่ายๆฮะเออเอาไงดีเนี่ยเออใส่พิษใส่พิษใส่พิษสเมลลี่วอร์สเมลลี่วอร์อืมสเมลลี่วอร์อืม เอาไงดี หึ เอาไงดีเราเอาไงดีตามจริงเนี่ยสายพวกเนี้ยคือมัน ไม่ใช่สายไม่ไม่มีสายไหนที่เราเล่นได้เลยนะฮะไม่มีสายไหนที่เหมาะกับเราเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาเป็น Just Stat มาแล้วกัน Just Stat มาเออ Smelly Wall มาก็ดีนะเมื่อกี้ <laughs> หยิบอันนี้มาหยิบอันนี้มาฮะล็อกล็อกอืมผมต้องการชุดเกราะแล้วฮะ ไปกันต่อครับ ต้องการชุดเกราะแล้วเพราะเราเล่นเราจะเล่นสายพิษนะฮะเพราะฉะนั้นเกราะเราจะต้องค่อนข้างหนานะ <laughs> ลิ้นพันกันหมดแล้วจะต้องค่อนข้างหนาฮะเกราะเราตีอ่ะ skill bat ฮะ เสกขึ้นมาสู้ๆฮะเสกขึ้นมาสู้ๆสู้ตาย สู้ๆสู้ตายสู้ตายสู้ๆตีสูสีฮะสูสี สูสีนิดนึงนิดนึงโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่าแล้วก็มีเอ้ยชุดเกราะอันนี้ฮะเอาอันนี้มาดีกว่าสิบสามบาทถ้าผมซื้อมาผมไม่มีที่วางแต่ผมก็จะซื้อฮะ <laughs> ขายนี่ไปซื้ออันนี้มาผมต้องการเม็ดม่วงนะอันนี้วางไว้ตรงนี้นี้วางไว้นี่เม็ดม่วงวางตรงนี้ฮะแล้วไปกันต่อครับอันนี้ขายไปเลยแล้วกัน <laughs> เออนี่ขายที่สองบาทซื้อไม่ได้อืมไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีขวานแล้วมีขวานแล้วเรามีโล่มาหกสิบห้าหน่วยทำไมผมเปลี่ยนมาเป็นไอ้ Holy Armor ฮะเพราะว่า Holy Armor เนี่ยมันสามารถลบพิษลบพิษได้นะคือจะเปลี่ยนเป็นเกราะอย่างอื่นก็ได้แต่ถ้าสมมุติแค่ Holy อย่างเดียวเนี่ยมันลบพิษอย่างเดียวนะถ้าสมมุติโดนปิดตาหรือโดนน้ำแข็งมันไม่สามารถช่วยงานเอ้ยช่วยเหลือได้นะฮะตี แต่มันก็ดีพูดถึงมันก็ดีเอ่อเอาอันนี้มาปึ๊บวางไว้ตรงนี้อันนี้วางไว้นี่ reroll หนึ่งทีมีเห็ดมา เอาเห็ดมาก่อน เอาเห็ดมาก่อนล็อกอันนี้ไว้เรามี Healing Herb ฮะ Healing Herb แล้ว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 เหลือตั้งสามบาท อืมไปกันต่อครับ เอาแล้วกล่องของขวัญมันไม่สร้างอ๋อสร้างนี้มา <laughs> ลืมดูฝ่ายตรงข้ามฮะมีริปซอเบตแต่เราก็มีแค่ไม้กวาดนะมีแค่ไม้กวาดนะ แล้วดูดิมันขโมย damage เราฮะเพราะว่าเรามี oil lamp มันก็เลยขโมยเอ้ยขโมย <laughs> ขโมยขโมย damage เราได้ตี ตีตอนนี้ damage สิบสี่แล้วฮะของเราหก หก แปดปุ๊บเนี่ยตีไปปุ๊บเขาขโมยไปฮะ Ripsaw Blade มันเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเปลี่ยนคุณสมบัติแล้วเนาะแล้วก็เอาสิ wave ที่เจ็ดฮะซื้อนี้มาซื้ออันนี้มาขายไปฮะหนึ่งขายไปสองซื้อนี้มาล็อกอันนี้ไว้แล้วจัดของใหม่แป๊บหนึ่งฮะ เอาสิเปลี่ยนใจง่ายฮะผม <laughs> คือไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้วคาถาเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้เรามีโอกาสที่จะได้ของใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปเลยเกมนี้มันไม่ง่ายขนาดนั้นชีวิตเราไม่ง่ายขนาดนั้น <laughs> บอก คือการวางแผนการเล่นไอเทมเนี่ยคือถ้าสมมุติเป็น patch เมื่อประมาณปีที่แล้วเงี้ยผมยังมองว่ามันสามารถทำได้นะฮะแต่ถ้าสมมุติเป็นปัจจุบันเนี่ยซึ่งไอเทมมันมีเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายเนี่ย ต้องใช้ฮะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยฮะเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยแล้วก็วันนี้ฮะเอาเป็นอะไรดี คือเขาเขาจะสามารถสร้าง สร้างหนามได้เนาะสร้างหนามได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Poison Ivy แล้วกันฮะ Poison Ivy หยิบอันนี้มาแล้วก็อยากได้นะอยากได้เหมือนกันเออขวดยาพิษขายไปไม่ใช้ฮะไม่ใช้อืมไม่ใช้ไม่ใช้เออเอาไงดีเอาอันนี้มาแล้วกันอ่านี่วางไว้ตรงนี้ส่วนนี้วางไว้นี่แล้วก็ Poison Ivy เออฮะเออฮะอันนี้วางได้แค่ไหนได้แค่สามจุดไม่เป็นไรไปกันต่อครับ ตอนนี้มีชุดเกราะเรามีแส้มีแส้ มีแส้นี่แบบว่าไปได้ครอบจักรวาลอ่ะคือไปที่ไหนก็ได้ฮะเรามีแส้เนี่ยตี นี่เรามีเรามีพิษเรามีหนามเรามีหนามเรามีพิษถึงจะไม่สร้างหนามเราก็มีเอ้ยถึงจะไม่สร้างพิษเราก็มีหนามฮะตี คือตอนนี้ Poison Ivy มาเป็นแค่ไอเทมเสริมเท่านั้นนะฮะไอเทมเสริมผมเท่านั้นเลยอืมอันนี้วางตรงนี้นี่วางนี่กบมันแพงไปหน่อยอันนี้วางนี้ฮะล็อกไว้แล้วก็ อืมอันนี้วางไว้ตรงนี้ reload หนึ่งทีเฮ้ยอันนี้มา น่าสนใจหยิบมาก่อนส่วนของอันนี้มันรวมเป็นดาบไอ้นี้ได้นะเอออันนี้ สองจุดหนึ่ง รวมเป็นดาบน้ำแข็งได้นะแต่ผมจะซื้อแต่น้ำแข็งไม่ซื้อดาบ <laughs> ไม่ซื้อดาบอ่ะอันนี้วาง วางมันต้องวางท่าไหนเอ้ยมันต้องวางท่านี้ มันต้องวางท่านี้ฮะเอออันนี้วางตรงนี้อันนี้วางตรงนี้ได้ได้ฮะไปกันต่อครับ ผมต้องซื้อช่องมาอีกเยอะตอนนี้ช่องเราน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองครับฮะตีเกาะเราแตกไปแล้วฮะฝ่ายตรงข้ามมีมังกร แล้วแรงมากๆเลยฮะแรงมากๆเลย สู้ไม่ได้ เดี๋ยวหาชุดเกราะที่หนากว่านี้ฮะ หนากว่านี้ผมต้องการหนากว่านี้เพราะฉะนั้นผมเอาอันนี้มาปึ๊บ เอาอันนี้มาหนึ่งเอาหยิบนี้มาหยิบนี้มาฮะ reload หนึ่งที่มีโล่หยิบโล่มาด้วยฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค เกิดเป็นคำถามใหม่ฮะซึ่งเรื่องนี้ผมเพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกตเลยเนี่ยเพิ่งสังเกตตอนที่มันสร้างไอเทมขึ้นมานี่แหละ Dome Cap ฮะ Dome Cap นับเป็น food เนาะนับเป็น food ซึ่ง เมื่อกี้เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเช็คคำว่า nature อ่า nature nature ปุ๊บเปิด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 ขึ้นมา ซึ่งเห็ดของเรานะฮะ garlic มันเป็น food มันเป็น nature food แล้ว nature food nature นึกออกไหม คือมันเขียนคุณสมบัติ food และ nature ฮะ แต่กลายเป็นว่า Dome Cap ของเราเนี่ย มันกลายเป็น food แล้วอะไร <laughs> dark ฮะ เป็น food แล้ว dark food แล้ว dark ซึ่งมันไม่ใช่ nature เอ้ย อันนี้ผมแบบเพิ่งสังเกตนะ เพิ่งสังเกตเลย เพราะว่าไอคุณสมบัติเนี่ย ถ้าสมมุติเราไม่ดูเช็คการ trigger ของไอเทมเนี่ย เราไม่สามารถรู้ได้นะ เพราะว่าอะไร พอรวมเสร็จมันไม่ trigger กับ Poison Ivy ฮะ <laughs> อันนี้ผมเพิ่งรู้เลย เออ อ่านี้ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกัน คือผมก็ไม่ได้แบบว่าเอะใจมันเนาะว่า เฮ้ย มันไม่ trigger กับ Poison Ivy นี่หว่า อ่า แต่ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร เราสามารถมีพิษได้สามหน่วย อ่ะ ตี ฝ่ายตรงข้ามมีโล่ฮะ เป็นร้อยเลย แล้วเขามีลิ้นด้วยฮะ มีลิ้นเราค่อยๆนวด เรามีเกราะเหลือสิบหน่วย ฝ่ายตรงข้ามมีหกสิบ เหลือสามสิบ เหลือสิบสี่ แต่เราทำให้เขาติดพิษได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม โอ้โห เราคลีด้วย <laughs> เราคลีด้วยฮะ แล้วก็มีเม็ดนี้อีกเม็ดหนึ่งอ่ะ ซื้อมาฮะ อันนี้ขายไป อันนี้ซื้อมา reroll หนึ่งที อ่า มีช่องเพิ่ม มีช่องเพิ่มขึ้นมาฮะ อันนี้ล็อกไว้เดี๋ยวซื้อ wave หน้าได้แล้วมั้ง น่าจะซื้อ wave หน้าได้ฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห เขามี stamina พอใช่ไหม ใช้เยอะนะ ใช้เยอะ เขามี Bloodthorn ฮะ Bloodthorn ด้วย แล้วก็ Hungry Blade ฮะ ตี เดี๋ยวเรามีโล่ ซื้อโล่มาสักสองอันนะ โล่ศักดิ์สิทธิ์ ตี โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อ่าฮะ แล้วก็มีเม็ดนี้อีกเม็ด <laughs> ชอบนะ เม็ดสีม่วงอ่ะ ผมชอบมากเลย เอานี้มาฮะ แล้วก็ อืม อยากได้นะ เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน reroll หนึ่งที อันนี้ไม่เอาแล้ว ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ เอิ่ม เดี๋ยวนะ หัวใจเหรอ อันนี้วางไว้ตรงนี้ กล่องสมบัติ อันนี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ เอิ่ม ได้อยู่ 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 อันนี้วางไว้ ไปกันต่อครับ เราตัดเลือดได้เท่าไหร่ สิบห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า หกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้า ฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่นะ แค่การการฮิวของฝ่ายตรงข้ามได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็ชื่นใจแล้วฮะ ตี ฝ่ายตรงข้าม เราได้ โอ้ย เสียเปรียบเนี่ย อื้อหือ เกือบไปแล้ว ผมเกือบแพ้ เกือบแพ้อยู่ แล้วก็มีไอ้นี่มา มานาออฟฮะ ผมว่าไม่ใช้แหละ ไม่ใช้ เดี๋ยวผมซื้อของไอ้นี้ก่อน หนึ่ง สอง ส่วนไอ้นี้ไว้ก่อนฮะ reroll หนึ่งที เออ มี rapier มีนี่ด้วยเหรอ reroll หนึ่งทีขออันนี้มาแล้วกัน reroll เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้น้ำแข็งนี่ ผมก็ลืมซื้อ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมหยิบของมาก่อน แล้วก็ อืม จัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ Wave ที่สิบสามกันเหลืออีกสองชีวิต ฝ่ายตรงข้าม เล่นธนูหนาม ธนูหนาม เดี๋ยวนะ ธนูหนามเหรอ แล้วมีพิษ มีพิษ แล้วก็มีพิษนะ มีพิษเหมือนกัน ตี เกราะเราแตกก่อนนะ เกราะแตกก่อน เลือดเรามีมากกว่าเขาอยู่ มากกว่าเขาอยู่ แต่เขาก็ทำให้ทำโดนพิษเนี่ย ขออีกทีนึง อีกหูดีนะ ดีนะ <laughs> เสี่ยวแวบเหมือนกัน เสี่ยวแวบเหมือนกันนะ เดี๋ยวถ้าสมมุติผมซื้อนี้มา ผมต้องวางไว้ท่าไหนเนี่ย วางไว้ท่านี้เหรอ ต้องวางไว้ท่านี้ฮะ <laughs> เอาซื้อมาก่อนแล้วกัน reroll หนึ่งที มีเห็ดด้วย อ่ะผมล็อกเห็ดไว้ reroll หนึ่งที เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีช่องฮะ ไม่มีช่อง เอาไงดีเรา ผมอยากได้แถวอ่ะ <laughs> อยากได้แถวหนึ่ง ผมจะลงมาได้ไหมเนี่ย เออ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ส่วนโล่นี้วางไว้นี่ แล้วนี่ออกมา ปึ๊บ ขยับขึ้นไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางได้ไหม ได้เฉย ได้เฉยเลย อันนี้เอาออกมาก่อน ขวดนี้ขึ้นไป หัวใจวางไว้ตรงนี้ฮะ เสร็จปุ๊บ อันนี้วางไว้นี่ แล้วนี่วางไว้ตรงนี้ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ปะ ได้อยู่ ไปกันต่อฮะ จะไหวไหมเนี่ยเรา <laughs> จะไหวไหมเนี่ย แล้วเราไม่มีกล้วยเลยฮะ ไม่มีกล้วยเลย ตีแล้วหายไปครึ่งหลอดแล้ว ตีสองที ตีสามที เรา เรา เราได้พิษเยอะนะ ได้พิษเยอะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ตีไม่ได้ <laughs> ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ เออ ตีก็ยังชนะอยู่ เออ ยังชนะอยู่ฮะ ผ่านเวฟที่สิบแล้วครับ เรามีคลิ <laughs> เรามีคลิวางไว้ไหนดิ อ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ ดึงอันนี้มานี่ แล้วก็เอาเห็ดออกมาปุ๊บ นี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง นี้สอง ได้อยู่ อ่า ขยับขึ้นไป ขยับขึ้นไป เอาเห็ดวางไว้ตรงนี้ เออ นี้วางตรงนี้ได้ แล้วไงต่อ นี้วางตรงนี้ อันนี้วางนี่ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ฮะ แล้วไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้าม โอ้โห เขาเล่นสายน้ำแข็ง แล้วเขา เขาไปใส่ buff ให้กับมังกรฮะ ใส่ buff ให้กับมังกร แล้วตี โอ้โห หายไปครึ่งหลอด เนี่ย เกราะเขาเยอะฮะ เกราะเขาเยอะจริงๆ สายเนี้ย ถ้าสมมุติเล่น เล่นของครบแบบเนี้ย คือมังกรเขาแรงมากๆฮะ เนี่ย damage ยี่สิบสอง ขออีกทีนึง โอ้โห ชนะไม่ทัน ชนะไม่ทัน เราโดนน้ำแข็งฮะ โดนน้ำแข็งเยอะเลย เออ นี้วางไว้ตรงนี้หนึ่ง นี้สอง นี้วางไว้ตรงนี้ได้ นี้วางไว้นี่ฮะ แล้ว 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 เหลือสิบเอ็ด อืม เดี๋ยวผมต้องเอานี้มาก่อน reload หนึ่งที อืม ขออีกที อันนี้วางอะไรได้บ้าง ประเด็นคือมันวางอะไรไม่ได้นี่สิ อันนี้วาง เอ้ย ไม่ได้ ตรงนี้ อันนี้วางนี่ใช่ไหม เอา Lucky Clover มาฮะ Lucky Clover มา แล้วก็ ไอเนี่ยก็ดี <laughs> อะไรคือไอ้นี่ก็ดี อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ ไปกันต่อครับ รอดู wave หน้าแล้วกัน ตอนนี้เรามีแส้ ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นแส้เหมือนกันฮะ เกาะเรามีน้อยกว่า เรามีน้อยกว่า ตี แล้วเราทำให้เขาติดพิษได้ ติดพิษไป ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เกราะเราหมดแล้วฮะ เกราะหมดแล้ว สี่สิบหก สี่สิบหก สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่อยๆเด้งมา แล้วเราตีเขาไม่ได้ <laughs> stamina ไม่มี จะว่าไปกล้วยเราก็ไม่มีนะฮะ กล้วยเราก็ไม่มี เออ เอาไงดี อันนี้วางไว้ตรงนี้ อืม น่าหนักใจ มานาไม่ต้องแล้วฮะ reload หนึ่งที ผมต้องการช่องฮะ ต้องการช่องแล้วก็เปลี่ยนอันนี้เป็นแครอท เออ ไม่ใช่ เปลี่ยนแครอทเป็นในนี้ อือฮึ แล้วก็ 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 อันนี้วางท่านี้ไป นี่ อ่า อย่างน้อยเราก็ได้พิษเยอะขึ้นนะ ได้พิษเยอะขึ้น ส่วนอันนี้ขยับมา ขยับมานี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้ เอ้ย ทำไมมันติดไม้ติดมืออย่างนี้เนี่ย อันนี้วางไว้ตรงนี้ ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ฮะ ได้อยู่ แล้วก็ แล้วก็ อันนี้วางไว้นี่ reload หนึ่งที ขวดยา อ่ะ ขวดยามาวางไว้นี่หน่อยฮะ เอามาช่วยๆกันนิดนึง เดี๋ยวผมก็สลับของนะฮะ สลับของ ไอ้ Lucky Clover ขายไปฮะ reload หนึ่งที อันนี้ล็อกไว้ ไปกันต่อครับ wave ที่สิบเจ็ดฮะ ฝ่ายตรงข้ามทำไมเขาได้สับปะรดเยอะจัง เรายังไม่มีสับปะรดสักลูกเลยฮะ จะเล่น Poison Ivy ไม่มีสับปะรดอะเล่นยังไงก่อน หึ ตี ตี ฝ่ายตรงข้ามโดน โดนอยู่ แต่เขามีชีสฮะ เขามีชีสสามลูกอะเลือดเขาจะเยอะขึ้นนะฮะ เลือดเขาเยอะขึ้น เราตี ตีไม่ไหว <laughs> ตีไม่ไหว ดูดิเป็นร้อยเลย เขาเล่น Poison Ivy เหมือนกัน แต่เราสุ่มไม่ได้สับปะรดเลยอะประเด็นคือเราอาจจะเพาะ อาจจะเพาะ <laughs> เอาตากะโหลกมาก็ได้นะฮะ อาจจะเป็นเพราะตัวนี้แหละ ทำให้โอกาสที่ออกสับปะรดมันน้อยลงหรือเปล่า เออ ไม่เป็นไร หยิบอันนี้มาฮะ เอาอันนี้มา แล้วก็เอาช่องมา เอาช่องมา ส่วนอันนี้ปลดล็อกไปฮะ แล้วก็ผมต้องหาที่วางเขานิดนึง วางตรงไหนอะ ติ๊กตอก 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 วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ฮะ ไปกันต่อครับ วางของได้แค่นี้ <laughs> ติดได้อยู่ไหม มันได้อยู่ป่ะไม่รู้ เพราะฝ่ายตรงข้ามโล่เขาเยอะมากฮะ สองร้อยกว่าหน่วย โกเลมเขาทำงานยังเนี่ย โกเลมเขาทำงานยัง เหมือนโกเลมเขาทำงานแล้วฮะ ตี โห เราตีไม่เข้าโล่ <laughs> กราบงามๆฮะ โล่เขาเยอะเกิน แม่ดูดิ เยอะเกินไปหรือเปล่าเราอะ เราพลาดตรงไหน <laughs> แต่ว่าไปไอเทมใหม่ไม่ออกมาเลย <laughs> ไอเทมใหม่ไม่ออกมาเลยฮะ อาจจะเป็นเพราะช่วง beta เนี่ย เปอร์เซ็นต์การออกไอเทมใหม่มันจะเยอะหน่อยเนาะ แต่เนี้ยเราไม่ได้ไอเทมใหม่มาเลยฮะ เพราะฉะนั้น น่าเศร้าใจฮะ ล็อกไปที่ความเร็ว ศูนย์จุดห้า ไฟตรงข้ามเล่นกูเบิร์ด บัดดี้กูเบิร์ด บัดกูเบิร์ด ตีเขาเล่นอะไรเนี่ยฮังกี้เบดกับมาเติร์ด ตตีฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะก่อนของเราเปิดยังเนี่ย เหมือนจะยังเหมือนจะยังกำลังสะสม mana อยู่ฮะเรามีบลูเบอรี่แค่สองลูกแล้วฝ่ายตรงข้ามลบ mana เราทิ้งฮะ ลบ mana เราทิ้ง แย่จัง ตีแล้วเราทำให้เขาติดพิษห้าสิบเอ็ดหน่วยขวดยาเราเปิดหมดแล้วฮะแม็กลงแม็กเลือดเปิดหมดแล้วฮะตีโดนพิษไปหกสิบหน่วยหกสิบโหสาม เลือดสามร้อยนี่ไม่ไม่ลดเลยเหรอพี่ไม่ลดสักหน่อยเหรอฮะไม่ลดสักหน่อยเหรอโอ้โห สู้ไม่ไหว เลือดเขาเยอะเกินโลเขาเปิดอมตะได้ฮะ ขออีกที โอ้โหไฟตรงข้ามเดี๋ยวนะเขาหาขวดยามาจากไหนเยอะแยะเนี่ย <laughs> แล้วโล่เขาเยอะมากครับโล่เขาเยอะมากเลยเปิดแค่สองขวดเองโล่มาสองร้อยกว่าหน่วยถามจริง เออถามจริงนี่ไงไอ้นี่อ่ะเขาทำให้แบบเปิดขวดซ้ำได้ฮะตี สองร้อยกว่าใช่ไหมเอาเราตีไปก่อนนะตีไปก่อน stamina เราหมดแล้วฮะ stamina หมดอ่ะของเราเด้งโลเด้งหูยโลเด้งขนาดลด ศูนย์จุดห้า มันเด้งหน้าดูเลยฮะ ตี stamina เราเขาหมดแล้วเขาหมดค้อนเขาตีไม่ได้แต่นี่ยังตีอยู่ฮะสามวิกว่า ตี ตีโอ้ยพิษสามสิบสามแล้วฝ่ายตรงข้ามเขาโอ้โหลบพิษด้วยแล้วเปิดมาตาพอดีฮะช่วงไคลแม็กพอดีเลยเออ ได้อยู่ได้อยู่ใครบอกว่าสู้ไม่ได้อ่ะลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า เช่นเคยฝ่ายตรงข้ามเล่นทังกี้เบสสองอันฮะเล่นสายดูดเลือดฮะ โลเรามีสองร้อยเขามีหมาดำตัวหนึ่งแล้วเขามีชินชินนัท ลิ้นลิ้นลิ้นชินเลยลิ้นนะตีเลือดเขามีสามร้อยเก้าสิบเขามีชีสสองอันฮะแล้วก็มี หอยทาก หอยทากฮะฮิวสี่สิบแล้วเขาคลีอย่างแรง damage มันอุ้ยไม่แกว่งแล้วนะตี อุ้ยอุ้ยอุ้ยสู้สู้ตายสู้ตายพิษโดนอีกขออีกทีนึงเรียบร้อย damage แกว่งอยู่ไหมไม่ค่อยแกว่งเท่าไหร่แล้วนะฮะสำหรับฮังกี้เบดนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเช็คดูก่อนนะว่าฮังกี้เบดมันมีการ rebalance patch หรือเปล่านะเออ ไหนดูซิฮังกี้เบดฮังกี้เบดบาดเนนบูเรเตอร์ฮัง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  ฮัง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 ไม่มี ไม่มีการปรับนะฮะฮังกี้เบดเพราะว่าถ้าดูมันไม่แกว่งเท่าไหร่นะยี่สิบหก เจ็ดสิบเจ็ดฮะเมื่อคราวที่แล้วผมเล่นเนี่ยมันน่าจะ แปดเลยนะแปดแล้วก็หลักหลักร้อยอ่ะแปดถึงหลักร้อยฮะมันแกว่งมากๆเลย อ่ะโอเคไฟตรงข้ามมีชิลลี่กูเบิร์ดแล้วก็สองฮังกี้เบดฮะสองฮังกี้เบดลดความเร็วมาหน่อยนึงแล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นสายดูดเลือดนะฮะ สายดูดเลือดดูดูดเลือดสิบแล้วฮะเราติดพิษไปสามสิบสามหน่วยแล้วเขาไม่มีอะไรลบ debuff นะฮะไม่มีอะไรลบ debuff เลยตีสี่สิบห้าเขามีชีสอันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนะไพโล ไพโลมีชีสเหรอตีโดนพิษไปหกสิบฮะเขาจะโดนพิษแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะเปิดอมตะแล้ว mana เราหก หก โหเจ็ดเจ็ดโหตายละตีสูสีนะสูสีโดนพิษแปดสิบขออีกสี่วิอ่ะ สี่วิขออีกทีนึง อีกทีนึงขออีกทีนึง ทีนึงโอ้โหเกือบแพ้ ต้องมาลุ้นนะ เกือบแพ้แล้วมานาเราไม่ถึงอ่ะ เราเปิดอมตะไม่ได้ฮะ เสียดายนะ คือบลูเบอรี่เราก็มีน้อยไปหน่อย สองอันเองอ่ะ สองอันเองฮะ จะว่าไงดี คือมันดูแบบว่าขาดขาดเกินเกินเนาะสายที่ผมเล่นอ่ะ มันขาดขาดเกินเกินจริงๆนะ เราไม่มีของที่ใช้หนามเยอะขนาดนั้นดูดิ เรามีหนามแค่สี่หน่วย <laughs> หนามแค่สี่หน่วยฝ่ายตรงข้ามลบทิ้งป่ะ นี่อ่ะลบทิ้งแน่ๆ ไอเนี่ยลบทิ้งฮะ แล้วดู buff เขาสิ buff เขาเยอะมากเลยฮะ เราแค่มีการเพิ่มความเร็วในการ trigger เฉยๆนะ อ๋อโลนเราเนี่ย หนึ่งวิกว่าๆเนี่ย แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการบล็อก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือเอาจริงๆเนี่ย ถ้าสมมุติเรามี shield เด็ดเนาะ เราเล่นสายดูด mana เอ้ยดูด stamina ก็ได้นะฮะ มี shield shield สักสองอันเนี่ยผมว่า work เลย เขาดูดทีหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด แล้วเขาเด้งบ่อยมากเนี่ย คือแบบว่าเราเน้นนวดไปเรื่อยๆ แต่เราดูด mana ทิ้งก็ได้นะฮะ คือแล้วแต่เราจะเล่นแล้วแต่ดีไซน์ แต่ทีเนี้ยประเด็นคือแผนผมเนี่ยมัน มัน มันไม่โอเค เพราะว่าเราไม่มีเนี่ย ไม่มีสับปะรดหรือไม่มีของที่ใช้เพิ่มหนามมากกว่านี้ฮะ เสียดาย โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ